ต่อให้ทำเครื่องแรงแค่ไหนคลัตช์ดีแค่ไหน ไม่มีประโยชน์ ดูนี่ ล้อไม่หมุน ล้อมันฝืดขนาดนี้มันก็กินกำลังเครื่องไปต้องประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องแก้เบรกด้วย ปัญหามีไว้ให้แก้ ที่แน่ๆ กูจะแก้ได้เปล่าวะ เข้าใจตรงกัน ความสัมพันธ์กับเหมือนเดิม <laughs> ฝืด เดี๋ยวจะช่วยให้หายฝืด ดูดิ ทุกอย่างมันฝืดไป อ่า หน้าฝน การสึกหรอการเสียหายก็จะเยอะตาม มากับล้อเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา อ่ะ เดี๋ยวถอดมาล้างให้หมด ดูซิว่าล้อจะลื่นไหมเกิดดึงไม่ออกเลย อ่ะ พอเราเอาเอาปั๊มเบรกออกนะ ดูดิ ดูล้อหมุนดิ ติ้ว ติ้ว ถ้าอย่างเงี้ย รถวิ่งได้อีก ยี่สิบสามสิบ นะ ลูกยงลูกยาง โอ้ แข็งกรอบ เดี๋ยวต้องจัดใหม่ทั้งระบบ ออก เดี๋ยวจะจัดให้เรียบร้อย เห็นไหม ดึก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  ดูดิ สิ่งสกปรกเต็มเลย มันจะไม่ฝืดได้ยังไง อ่ะ ดู นี่มันไม่ใช่น้ำมันเบรกแล้วนะเนี่ย เห็นไหม มันหมดสภาพแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องล้าง เปลี่ยนลูกยงลูกยาง ทำความสะอาดใหม่ให้หมด ดูเลย น้ำมันเบรกหรือน้ำไม่รู้นะ นะ อย่างที่เห็น ไม่ต้องบรรยาย เขาเรียกชุดซ่อม มาเป็นชุดลูกยงลูกยาง แกะให้ดูเลย จะได้รู้ นะ ตามนี้เลย เดี๋ยว ในนี้ อ่า ไม่ต้องบรรยายเลยเนี่ย น้ำ ขี้เลน ขี้โคลน แล้วแต่จะเรียกเอา อ่ะ เอา อ่ะ ดู นะ ทุกอย่างมีการเวลาของมัน อ่า หนึ่ง สอง ฝั่งละสองตัว ตัวเล็กกับตัวใหญ่ มีซีลกันฝุ่นกับซีลกันน้ำมัน อ่า เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดให้เกลี้ยงให้หมด นะ อ่า เรียบร้อย สี่ตัว อ่า เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จค่อยมาดูกันอีกรอบนึง